สวัสดีครับแล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้ก็มีเจ้าปืนอีโบมาใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็ไหนหน้าตาเป็นแบบไหนเราไปดูกันเลยดีกว่านะไปดูพร้อมกันเลย นี่นะ <coughs> นี่นะครับแพงสุดก็จะเป็นเจ้า M60 นะครับ อีโวมังกรนะ เพิ่ม damage 2นะครับ อัตราการยิงบวก1แต่ลบ magazine ไป1นะครับ อันที่2ก็จะเป็นเจ้าเสือนะ M60 อัตราการยิง2นะครับ ลดความเร็ว reload 1เพิ่มแม่นยำนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับ ก็จะเป็น ฟีนิกซ์นะเป็นนก เพิ่มระยะ1ลบ magazine กับเจาะเกราะบวก2นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น damage 1ระยะ2นะครับแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับ แพงสุดก็จะใช้3พิมพ์เขียวกับ7ลูกแก้วนะครับ กับเจ้ามังกรเนี่ยนะครับ M60 มังกรรองลงมาก็จะเป็น เสือนะครับ2พิมพ์เขียวกับ5ลูกแก้วนะครับ อันที่3นกฟีนิกซ์ก็จะเป็น1พิมพ์เขียวกับ3ลูกแก้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเจ้าเต่าดำนะครับก็จะเป็น1พิมพ์เขียวกับ2ลูกแก้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะก็จะประมาณนี้ แต่ตัวผมอ่ะผมจะเอาตัวนี้นะ สีแดงนะครับจะเอาตัวสีแดงเจ้านกฟีนิกซ์เนี่ยเจาะเกราะกับระยะนะครับเพราะปืนตัวนี้มันก็ผมส่วนตัวผมก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะหมดเยอะหมดน้อย ยังไงก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ ผมขอแค่1พิมพ์เขียวจบเลยวันนี้นะครับเพราะผมจะเอาตัวสีแดงนะครับเพื่อนๆ ไปลุยกันเลยดีกว่า ต้องถาม จะออกยากไหมเนาะ อย่างแรกยังไม่ออกนะครับเพื่อนๆไปกันอีกรอบหนึ่ง ครั้งที่2นะครับ โอ้โห ออกแล้วนะครับเพื่อนๆ ได้มาแล้วนะครับพิมพ์เขียวนะครับ อาวุธจตุรเทพนะครับ นี่ ไป นี่นะครับเราได้มาแล้วนะ เราจะเลือกเจ้าตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆแลกเปลี่ยนกันเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ผมชอบตัวนี้นะสีแดง แล้วมันเป็นปืนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพื่อนๆนี่เลยผมเลยเอาตัวนี้นะครับ ปึ๊บ สวมใส่นะครับไปดูกันที่ล็อบบี้กันเลยดีกว่าครับ ชึบ ไหนเอ่ย นี่นะครับ แสดงในล็อบบี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่มันจะไม่เข้ากับชุดหรอกเพราะว่ามันนี่เป็นของผู้หญิงนะ ถ้าชุดแดงๆหน่อยก็จะเป็น นี่เลยดีกว่าครับเพื่อนๆน่าจะได้อยู่นะ นี่ แดงทั้งตัวนะครับเพื่อนๆ ก็ผมก็ได้มาแล้วนะกับเจ้าปืน M60 Evo นะครับ Phoenix นะครับ เติมเพชรวันนี้นะครับ รับไปเลยนะครับ เมื่อเติมครบ 99 เพชรนะครับ เราจะรับ ตัวละครใหม่นะครับ ชื่อ DB นะครับเราไปกดรับกันเลยนะ ไปดูตัวละครกันโอ้โห เหมือนพวกหนุ่ม ทางอเมริกาใต้นะครับผิวสีแทนๆหน่อยนะ ลองไปใส่ชุดให้เขากัน นี่ เขาเรียกว่าดำดุนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้ผมหมดไป ผมหมุนไป2ครั้ง ประมาณ2ครั้งนะครับ2 ถึง 3 2ครั้งแหละครับเมื่อกี้หมุนไป ก็ได้มาแล้วนะครับ เจ้าปืน M60 Evo Phoenix นะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็จะมาแบบสั้นๆนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะหมุนให้ดูว่าออกง่ายหรือเปล่าสำหรับผมครั้งที่2ออกนะครับ1พิมพ์เขียวนะครับ แต่ลูกแก้วผมมีอยู่แล้วนะแต่ถ้าคนไม่มีลูกแก้วผมก็ไม่แน่ใจว่าจะหมดเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผมจะ นำทุกคอมเมนต์คำติชมไปพัฒนานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
Get your body moving.